ถ้าเราขาดโปรโตีนเท่ากับถ้าไม่กินโปรโตีนเลยโปรโตีนก็เหมือนเสาหลักของร่างกายคุณกำลังตามหาโปรโตีนที่ดีใช่ไหมนี่ก็โปรโตีนแต่ได้อย่างอื่นแถมมาด้วยถ้าคุณยังเด็กก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นหรือกินมากไปโปรโตีนจากเนื้อสัตว์อาจจะเกิดปัญหาเพราะมันย่อยยากหรือโปรโตีนจากนมบางคนก็แพ้ได้แต่โปรโตีนจากพืชมีผลวิจัยว่า ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจและเบาหวานคนเลยหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชกันมากขึ้นเพราะว่าโปรตีนจากพืชสะอาดไม่ก่อโรคดีต่อสุขภาพแล้วโปรตีนจากพืชอะไรล่ะนี่ไงผมถั่วเหลืองผมถั่วลันเตาสีทองผมเกิดที่อเมริกาและพืชเพื่อ,อผมก็มาจากบราซิลรู้จักปะส่วนเราถั่วลันเตาสีทองมาจากยุโรป เขาควบคุมการเก็บเกี่ยวของพวกผมอย่างดีดูแลทุกขั้นตอนอยู่ในพื้นที่กำหนดไม่มีสารตกค้างส่วนเราได้รับการรับรองว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุก,กรรมมาตรฐานยุโรปเลยนะผมนะ่ะไม่ธรรมดานะเพราะผมคือไอโซเลตโปรโตีนเป็นโปรโตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน้ำตาลออกเพราะฉะนั้นผมเลยต่างจากนํามตู้หู้ไงและผมก็ยังมีกรอดอะมิโนโจำเป จำเป็นยังไงอ่ะคืออะไรกรอดอะมิโนจำเป็นคือหน่วยย่อยของโปรโตีนที่มนุษย์สร้างเองไม่ได้แล้วไงต่อและผมก็มีคุณภาพโปรโตีนเต็มคือกินเข้าไปปุ๊บด,ดูดซึมปั๊บแล้วเอาไปใช้ได้เต็มที่เ <c oughs> ทียบเท่ากับเวโปรโตีนเลยนะไขมันของเราก็เท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลก็เท่ากับศูนย์โอเคเหมือนกัน และที่สําคัญเราได้รางวัลรับรองจากยุโรปว่าเราเป็นโปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีถูกต้องเราเป็นโปรตีนจากพืชไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์พวกเราอะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้วเอาก็ดีทั้งคู่นี่เจ้าพวกเราไปไหนกันไหนอ่ไปกิฟริน กิฟรทนวีแกนมัลติแ plan โปรตีนเอา่อยได้โปรโตีนจากพืชให้โปรโตีนสูงถึง11กรัมต่อซองมีกรดอะมิโน,โนจำเป็นครบถ้วนรปรชเชนอะมิโนแอ,อซิดสูงถึง1,951มิลลิกรัมนอกจากนี้วีแกนยังมีอิเล็กทิทอลสารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัส <Fort forest. S 3> วิตามินนี้ก็สู และอไรโซฟาโวลที่ดีต่อหัวใจแต่เดียววีกันเขาดีนะแล้วเหมาะกับใครอ่ะก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการโปรโตีนจากเนื้อสัตว์หรือต้องการลดการทานเนื้อสัตว์ผู้ที่ทานเจมังสวิรัตผู้ที่รักสุขภาพหรือจริงๆแล้วก็ทุกคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตคนที่ดูแลรูปร่างหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อวัยทำงาน คนที่บำรุงผิวพรรณเพราะว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอนแล้วก็ผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อเริ่มสลายตัวแต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าในวัยรุ่นอีกนะเพราะว่าต้องการไปชดเชยโปรตีนที่ขาดไปผู้ป่วยก็ดื่มได้เช่นผู้ป่วยโรคหัวใจเพราะมีไอโซฟาวนไขมันศูนเปอร์เซนคอเลสเตอรอลศูนย์และผู้ป่วยเบาหวานเพราะน้ำตาลตำ่ำชงได้กับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้องหรือเช็คกับน้ำเย็นกิฟต en ์รีวีแกนมัลติแพรนโปรตีนชงแบบไหนก็อร่อยที่สำคัญหอมกลิ่นมอ,มอรา,ราคาก็กไม่แพ<ผ>งด้วย,วยชีวิตดีขึ้นถ้ามีกิฟต์รีวี 唉、嗯嗯